หลังจากเมื่อช่วงที่แล้วนะคะเราได้วิเคราะห์ผลโพลในเรื่องของการบ้านรัฐบาลท่านนายกเศรษฐาหนึ่งร้อยวันว่าเป็นอย่างไรบ้างก็มีทั้งข้อดีและข้อเสียและที่ต้องบอกนะคะคือตอนนี้เนี่ยยังถือว่าคาบเส้นก็คือเส้นยาแดงผ่าแปดนั่นเองทีนี้นะคะเราจะมาวิเคราะห์กันนะคะว่าประชาชนเนี่ยต้องบอกว่าพึ่งฝ่ายใดไม่ได้เลยนะคะจึงให้คะแนนทางด้านของท่านนายกฝ่ายค้านรวมถึงรัฐบาลเนี่ยได้แค่คาบเส้นเท่านั้นทีนี้เราจะพาวิเคราะห์ต่อไปนะคะว่า สิ่งหนึ่งที่ประชาชนสิ้นหวังแล้วก็เป็นตัวเร่งทำให้การเมืองร้อนแรงขึ้นในช่วงนี้คือปัญหาของระบบยุติธรรมไทยค่ะที่ปฏิบัติต่อชายชั้นสิบสี่หรือว่าคุณทักษิณชินวัตรนั่นเองที่ถูกวิจารณ์อย่างหนักในแง่ของอภิสิทธิ์ชน เรื่องนี้นะคะเริ่มปะทุขึ้นตั้งแต่กลางสัปดาห์ที่ผ่านมาหลังวันหยุดราชการ ห้า ธันวาคมที่มีการประกาศระเบียบกรมราชทัณฑ์ฉบับนอนนอกคุกออกมา แต่ตอนแรกค่ะผู้เกี่ยวข้องคิดว่าไม่มีอะไรจุดไม่ติดหรอกจึงทำเฉยๆไม่ค่อยมีใครยอมชี้แจงต่อสังคมเท่าที่ควร แต่ปรากฏว่าหนึ่งสัปดาห์เศษๆที่ผ่านมานะคะประเด็นนี้ทำท่าจะตุดติดขึ้นมาแล้วก็มีผู้มีอำนาจตัวจริงของรัฐบาลเริ่มผวาว่าอาจซ้ำรอยนิรโทษกรรมสุดซอยเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก หรือไม่ ซึ่งครั้งนั้นนะคะทำให้รัฐบาลพรรคเพื่อไทยตกจากอำนาจมาแล้ว ล่าสุดจึงมีการเร่งสั่งระดมชี้แจงแล้วก็ออกมาเยอะอย่างไม่เคยปรากฏมาก่อน เมื่อวานนี้ผู้แทนกรมราชทัณฑ์แพทย์โรงพยาบาลตำรวจก็ไปชี้แจงต่อคณะกรรมการสิทธิขออภัยค่ะคณะกรรมการคณะกรรมาธิการตำรวจสภาผู้แทนราษฎร วันก่อนกรมราชทัณฑ์ก็ออกแถลงการชี้แจงแต่ไม่มีอะไรดีขึ้นแถมยังไปใช้คำแตกต่างจากตัวระเบียบอย่างจงใจคือจำคุกในสถานที่คุมขังหรือจำคุกในสถานที่อื่นที่ไม่ใช่เรือนจำ เมื่อวานนี้จึงมีการเดินสายชี้แจงอย่างหนัก ทางด้านของรัฐมนตรีกระทรวงยุติธรรมคุณทวีสอดส่องก็ให้สัมภาษณ์สื่อหลายแขนงเลยนะคะในขณะที่อธิบดีกรมราชทัณฑ์เองก็ให้สัมภาษณ์คุณจอร์จวราวิชฉิมมณีในรายการคมชัดลึก นำซ้ำค่ะคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติหรือว่ากสม.ก็ยังถูกกรมราชทัณฑ์อ้างถึงในแถลงการชี้แจงที่ออกมาแถลงการชี้แจงซ้ำอีกด้วยก่อนหน้านี้ และที่สำคัญที่สุดคือผู้มีอำนาจในรัฐบาลพยายามระดมล็อบบี้สื่อทุกแขนงให้ลดดีกรีการขยี้ข่าวนี้เพราะรับรู้กระแสข่าวว่าทำท่าจะเอาไม่อยู่ล่าสุดค่ะจึงมีการปล่อยข่าวออกมาทำนองที่ว่า จะอยู่ในสถานะเดิมไปจนถึงเดือนกุมภาพันธ์แล้วพิจารณายื่นพักโทษตามระเบียบกฎหมายแล้วก็น่าจะไม่ใช้ช่องทางตามระเบียบกรมราชทัณฑ์ใหม่ก็คือนอนนอกคุกเพราะว่าเกรงว่ากระแสเนี่ยต้านจุดติดลุกลามกลายเป็นวิกฤตกระทบรัฐบาลนั่นเองค่ะ